สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับ ขออภัยนะครับเมื่อสักครู่นี้เสียงสัญญาณหายไป ผมจะขออนุญาตไล่เรียงการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เริ่มเร็วหน่อยนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา มาจนถึงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ปิดประชุมนะครับ เนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีมีภารกิจต้องเดินทางไปประชุมเพื่อแก้ไขสถานการณ์และอนุมัติหลักการต่างๆให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา จากนั้นก็จะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็มีการประชุมหารือกับส่วนราชการต่างๆ โดยขอเน้นย้ำนะครับว่าไม่ต้องมารอรับ แล้วก็ที่สำคัญจะใช้การประชุมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ Zoom ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับฟังสภาพปัญหาของแต่ละอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ที่เมืองปูตาจายาอันเป็นเมืองส่วนราชการของมาเลเซียนะครับ ท่านก็ได้มีการประชุมหารือกับสปช สปชยังคงประชุมอยู่ทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และกรณีเร่งด่วนก็จะประชุมอีกครั้งในช่วง สิบห้านาฬิกานะครับ เพื่อที่จะออกเตือน ซึ่งรัฐบาลโดยสปชได้มีการออกเตือนพี่น้องในพื้นที่จังหวัดภาคใต้มาตลอดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการให้ทางส่วนหน้าก็คือสปชส่วนหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยและส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปแก้ไขปัญหา ซึ่งมีการวางกำลังมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีการเตือนครับว่าพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกลงมาตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปในวันนี้เพื่อที่จะรับฟังปัญหา อะไรที่จะพิจารณาได้ตามอำนาจของนายกรัฐมนตรีและอำนาจของจังหวัด ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจังหวัดจะมีงบฉุกเฉินแค่ ยี่สิบ ล้านบาท ก็มีการเพิ่มในที่ประชุมครม.และก็มอบให้กับผู้ว่าราชการนั้นสามารถดำเนินการได้ทันทีทั้งหมดจังหวัดละ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ แต่ เจ็ดสิบ ล้านบาทนั้นถ้าไม่พอสามารถขออนุมัติผ่านทางกระทรวงทบวงกรมต่างๆได้ทันทีครับ ก็เป็นการดำเนินงานของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีหลากหลายด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่นครลอสแอนเจลิสของประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้พบกับผู้ผลิตภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ของโลก ซึ่งก็แจ้งนะครับบอกว่าที่ผ่านมา ตลอดหนึ่งปีเนี่ยเข้ามาผลิตภาพยนตร์หรือว่ามาถ่ายทำในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมากกว่า สามสิบแปด เรื่องใช้เงินต่อวันเนี่ยนะครับประมาณสัก สองถึงสาม ล้านบาทเลยทีเดียวก็มีมูลค่านับหมื่นล้านบาท ในการส่งเสริมด้านภาพยนตร์นะครับจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ทั้งที่ประชุมที่กรุงลิมาประเทศเปรูในการประชุมเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับหรือว่าเอเปก ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องของการ ปรับอัตราการคืนเงินให้กับนักลงทุนที่เข้ามาผลิตภาพยนตร์ในประเทศไทยนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยละสิบห้าถึงร้อยละยี่สิบสำหรับการลงทุนไม่น้อยกว่าห้าสิบล้านบาทนะครับอันนี้จากเดิมนะครับก็มีการเพิ่ม เป็นเพดานในการคืนเงินเนี่ยนะครับ จากเดิมเจ็ดสิบห้าล้านบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทต่อเรื่อง ก็หมายความว่านักลงทุนที่ผลิตภาพยนตร์สารคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาถ่ายทำในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็มีการคืนเงินลงทุนพันล้านบาทก็คืนประมาณทักสามร้อยล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งในธุรกิจของภาพยนตร์ในต่างประเทศนะครับอย่างที่เราเคยเห็นภาพยนตร์ชื่อดังของฮอลลีวูดหลายเรื่องถ่ายในประเทศไทยแล้วก็คนก็อยากจะย้อนรอยเข้ามาชื่นชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยนะครับ เรื่องต่อมาครับ ที่เป็นการพิจารณาในเรื่องของการให้หลักเกณฑ์ให้กับคนงานนะครับที่เป็นคนต่างด้าวที่มีแต่ละสัญชาติเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาหรือแม้แต่กระทั่งเมียนมาเนี่ยนะครับที่ผ่านมามีการอนุมัติ ให้ทำงานในราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยคนต่อปีในแต่ละธุรกิจนะครับหมายความว่าหนึ่งธุรกิจอาจจะมีคนงานประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับที่ประชุมก็รับไปพิจารณาว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย หนึ่งร้อยคนกฎหมายเดิมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยวันนี้หกสิบเจ็ดแล้วโอ้โหผ่านมาตั้งสี่สิบกว่าปีเนี่ยคนงานก็มากขึ้นไหมจะมีการปรับปรุงหรือไม่อย่างไรนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบอนุมัติหลักการและให้กระทรวงมหาดไทยนั้นไปพิจารณาต่อนะครับว่าหนึ่งร้อยคนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองน้อยไปไหมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ควรจะมีความสมดุลอยู่ที่จำนวนเท่าใดนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่พลังงานสะอาดที่รัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรให้การสนับสนุนและส่งเสริมมาโดยตลอดนะครับก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่เรารู้จักกันดีว่าโซลาร์เซลล์ ปรากฏว่าการขออนุญาตตั้งโรงงานผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับที่ตั้งบนหลังคาดาดฟ้าหรือส่วนหนึ่งบนอาคารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะนะครับที่ประชุมก็ขออนุญาตที่จะพิจารณาอนุมัติในหลักการเพื่อจะปรับลดรายละเอียดนะครับว่าบริษัทประเภทไหนแบบใดคือพูดง่ายคือลดขั้นตอนให้ง่ายขึ้นนะครับไม่ได้หมายความว่าโอ้โหต้องเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มีที่ประมาณร้อยไร่พันไร่อาจจะอยู่บนหลังคาบ้านเราผลิตกระแสไฟได้อาจจะใช้วิธีการในการสร้างกระแสไฟฟ้าด้วยวิธีการง่ายๆมากขึ้นอันนี้ที่ประชุมก็รับทราบนะครับเป็นเรื่องเพื่อทราบรายละเอียดเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งให้ท่านสื่อมวลชนต่อไปนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็น เรื่องของการตั้ง เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ขึ้นตรงกับสำนักนายกรัฐมนตรีครับที่ประชุมก็พิจารณาพิจารณาอนุมัติตามที่ เสนอนะครับก็มีการพิจารณาอนุมัติรับโอนนายรณรงค์ ภูลพิพัฒน์ ข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งผู้ตรวจราชการของสำนักปลัดพาณิชย์นะครับและก็แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับก็เป็นตำแหน่งที่พี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับตอนนี้ก็ มีเป็นที่เรียบร้อยผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องการตั้งข้าราชการทางด้านการเมืองครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการพิจารณาแต่งตั้งนายปรเมศ โพธารากุลเป็นข้าราชการการเมืองในตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์นะครับมีผลตั้งแต่วันนี้ซึ่งเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นต้นไปครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมจะนำเรียนท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับ ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับก็มีการ ได้พิจารณาเรื่องนี้ก็คือการ เพิ่มให้รองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่เป็นรองประธานกรรมการในคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเพิ่มอีกหน้าที่หนึ่งนะครับที่ประชุมก็ชอบและรับทราบตามที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอนะครับเรื่องต่อไปจะให้ท่านรองคารมพลพรกลางนะครับได้แถลงให้กับท่านสื่อมวลชนครับกลับเรียนเชิญท่านครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตามการแถลงข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็วันนี้ต้องขออนุญาตเปิดหัว นะครับในเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ส่วนรวมแล้วก็ ของผมด้วยเนื่องจากเป็นการคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดจำนวนเขต อำนาจของการเปิดศาลแขวงสุวรรณภูมิ ศาลแขวงสุวรรณภูมินี่เป็นศาลแขวงที่อำเภอสุวรรณภูมิ บังเอิญช่วงที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งกระทู้ เกี่ยวกับการตั้งศาลจังหวัด สุวรรณภูมินะครับวันนี้ก็ ในฐานะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดก็ขอบคุณคณะรัฐมนตรีที่ได้ชอบร่างพระราชกฤษฎีกาให้เปิดศาลแขวงสุวรรณภูมิตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งศาลแขวงนี่ตามกฎหมายก็คือ มีเขตอำนาจในอำเภอหกอำเภอนะครับ มีรายละเอียดมีอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอปทุมรัฐอำเภอพนมไพรเป็นอำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ศาลแขวงหมายความว่าคือศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีแพ่งไม่เกิน สามแสน บาทคดีอาญาก็คือจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องกฎหมายแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องครับก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับ เรื่องถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของ อ่า ของขวัญปีใหม่นะครับเป็นเรื่องคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวง การจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรเพื่อช่วยบรรเทาภาระเลี้ยงดูบุตร ของผู้ประกันตนนะครับเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็น มีของขวัญปีใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคณะกรรมการประกันสังคมชุดที่สิบสี่ก็เห็นชอบ ในหลักการร่างกฎกระทรวงดังกล่าวกำหนดให้มีผลบังคับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีใหม่นะครับเพิ่มอัตราการจ่ายประโยชน์เงินทดแทนนะครับกรณีสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเป็นอัตรา หนึ่งพัน บาท ต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคนนะครับเดิมนี่อัตราแปดร้อยบาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคนนะครับก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดส่งให้ทาง ท่านผู้สื่อข่าวต่อไปนะครับ เรื่องถัดมานี่น่าจะเป็นเรื่องเดียวกับที่ท่านจิรายุแถลงแต่ว่าสักครู่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมก็คือเรื่องที่ รัฐมนตรี ได้เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยอนุมัติหลักการ ร่างประกาศสำนักสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยเรื่อง จำนวนคนต่างด้าว ซึ่งจะมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรนะครับ ผมเพิ่มเติมไปนิดนึงว่าคนต่างด้าวที่ มีสัญชาติแต่ละประเทศหมายว่าแต่ละประเทศมีสัญชาติเข้ามาอยู่คือไม่เกินหนึ่งหมื่นหนึ่งขออภัยหนึ่งร้อยคน ถ้าเป็นคนต่างด้าวไร้สัญชาติห้าสิบคนในประเด็นนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มี ข้อสั่งการเพิ่มข้อคิดเห็นข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า ยุคนี้เป็นยุคที่ก็เรียกว่ามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้าไม่มีปัญหาเรื่องความมั่นคงก็ควรจะเพิ่มจำนวนนี้ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเป็นข่าวที่เป็นประโยชน์เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ รัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทย เสนอร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตพื้นที่การอนุญาตให้ตั้งสถานบริการในท้องที่จังหวัดระยองนะครับ ฉบับที่พศ อันนี้เป็นเรื่องที่เนื่องจากระยองนี่นะครับเป็นเขตอยู่ใกล้เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับของภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นการกำหนดพื้นที่ให้มีการตั้งสถานบริการเพิ่มขึ้น นะครับจึง เห็นควรให้ตั้งสถานบริการเพิ่มขึ้นในจำนวนทั้งหมดสามจุดนะครับจำนวนพื้นที่ สองพัน หกร้อย หกสิบสอง ไร่นะครับจะมีพื้นที่กำหนดไว้นะครับว่าจะตั้งจุดไหนได้บ้างนะครับก็คือ ตั้งอยู่ในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษหนึ่ง สองเมืองการบิน ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็สามในท้องที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของ ร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียม ลดและยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกใบอนุญาตใบแทนใบอนุญาตและการต่ออายุใบอนุญาต ของร่างกฎกระทรวง การขออนุญาตและการอนุญาตนำเข้าและส่งออกใบกระท่อมนะครับรายละเอียดนี้ก็เป็นเรื่องที่ ใบกระท่อมตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นพืชที่สามารถที่จะ บริโภคและก็ใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นทาง รัฐบาลจึงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการออกใบอนุญาต นำเข้าส่งออกนะครับซึ่งมีอายุห้าปี โดยใบอนุญาตนำเข้าใบกระท่อมนี่คือ ห้าพัน บาทนะครับ ใบอนุญาตส่งออกใบกระท่อมนี่ ห้าพัน บาท ใบแทนใบอนุญาตนี่นะครับก็คือ หนึ่งพัน บาท การต่อใบอนุญาตก็คือเก็บเท่ากับการ ต่อเท่ากับการขอชำระค่าธรรมเนียมครั้งแรกแล้วก็มีการลดค่าธรรมเนียมการส่งออกใบกระท่อม ลงกึ่งหนึ่งแก่ผู้ส่งออกซึ่งมีเงื่อนไขคือเป็นบุคคลธรรมดาแล้วก็เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย คราวนี้ตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คือสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็สองคนที่จะได้ลดค่าธรรมเนียมลง อีกก็คือ เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดครบถ้วนจะมีรายละเอียดเรื่องคุณสมบัติอะไรต่างๆนี่ผมจะส่งไปให้ทาง ผู้สื่อข่าวอีกทีหนึ่ง ท้ายสุดสุดท้าย เป็นเรื่องของ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับได้ขอ ให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาและเสนอแนวทางมาตรการในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่มีโทษประหารชีวิต นะครับซึ่งหลักการก็หมายความว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเห็นว่าโทษประหารชีวิตเนี่ย เป็นโทษที่สูงแล้วก็หลายประเทศก็งดเว้นไปแล้วนะครับแล้วก็จึงอยากให้ยกเลิก เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็รับทราบนะครับแล้วก็มีความเห็นเพิ่มเติมอยู่ทางจากศาลยุติธรรมว่าเนื่องจากโทษบางชนิด ความผิดบางชนิดจำเป็นต้องมีโทษ ประหารชีวิตอยู่นะครับซึ่งรัฐมนตรีก็เห็นชอบเดี๋ยวรายละเอียดมันจะมีเป็นข้อกฎหมายว่าอย่างไรนะครับต้องปรับปรุงอย่างไรและท้ายสุดเนี่ยในกรณีที่เป็นโทษประหารชีวิตนี่ทำไมต้องมีอยู่ต้องคิดถึงคนที่กระทำความผิดที่เป็นความผิดร้ายแรงเนี่ย ศาลยุติธรรมบอกว่าต้องมีอยู่เพราะเหตุว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนที่เวลาเห็นคนกระทำผิดมากๆนะครับในกองผมก็ มีประมาณนี้นะครับก็ มีอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยเสริมตอนท้ายครับ
ขอบคุณท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านคารมพลพรกลางนะครับต่อไปครับท่านรองโฆษกอีกท่านหนึ่งนะครับท่านอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ครับเชิญเลยครับท่านครับ
ขอบขอบคุณท่านโฆษกครับเอ่อก็สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่รับฟังอยู่ทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ตัวส่วนของผมก็มีเรื่องสองเรื่องนะครับที่จะนำเสนอนะครับก็เรื่องแรกก็จะเป็นท้าความจากมติครม.มีมติ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาหกหกนะครับเห็นชอบกำหนดการวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษ ประจำปีหกเจ็ด หนึ่งวันก็คือวันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมหกเจ็ด จึงมีวันหยุดต่อเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่ของปี หกเจ็ด ไป หกแปด เนี่ยรวม ห้า วัน ซึ่งคาดการณ์ว่าประชาชนจำนวนมากนะครับจะกลับภูมิลำเนานะครับแล้วก็จะมีทำให้การจราจรติดขัดทั้งขาเข้าและขาออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ครับโดยเฉพาะบริเวณหน้าด่านเก็บทางทางผ่านนะครับก็ทางกระทรวงคมนาคมจึงเสนอร่างกฎกระทรวงดังกล่าวนะครับซึ่งมีสาระสำคัญในการยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะครับสายกทมบ้านฉางนะครับกทมเมืองพัทยานะครับแล้วก็ ทางหลวงหมายเลขเก้านะครับวงแหวนรอบนอกกทม ถนนกาญจนาภิเษกตอนพระประแดงนะครับบางแค นะครับต่างระดับบางขุนเทียนและตอนบางปะอินบางพลีนะครับแล้วก็อีกสองเส้นทางนะครับรวมคือ ทางทางพิเศษบุรพาวิถีนะครับแล้วก็ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์รวมทั้งหมดสี่เส้นทางนะครับก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาคม จนถึงวันที่สองมกราคมเป็นเวลาร่วมทั้งหมดแปดวันนะครับก็วันที่ยี่สิบหกก็เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาตอนเช้าตรู่นะครับแล้วก็จนถึงวันที่สองเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เที่ยงคืนนะครับก็ รัฐบาลก็คาดหวังว่าประชาชนจะได้รับความสะดวกสบายนะครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับในการเดินทางในครั้งนี้เพื่อการกลับสู่ภูมิลำเนาฉลองความสุขในปีใหม่นะครับ ก็คาดหวังว่าจะเป็นของขวัญที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนครับผม ก็อีกเรื่องนึงนะครับจะเป็นเรื่อง สำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับก็ปัจจุบันนี้นะครับราคามันสำปะหลังในในในภาคเกษตรของเราก็มีราคาที่ค่อนข้างจะแกว่งตามสถานการณ์โลกนะครับในในหลายๆมิตินะครับก็ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็กระทรวงเกษตรเองแล้วก็กระทรวงการคลังก็ได้หารือกันนะครับเกิดมาเป็นมาตรการนะครับในการเสนอครม.นะครับให้รับเรื่องอนุมัตินะครับมาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลัง หกเจ็ดทับหกแปด นะครับก็ มติครม.ก็รับทราบสามเรื่องนะครับแล้วก็มีการอนุมัติหนึ่งเรื่องสี่โครงการนะครับดังนี้ครับผมเรื่องแรกนะครับ คือการรับทราบผลดำเนินการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันนะครับ สำปะหลังขอโทษทีครับปีสองห้าหกหกถึงหกเจ็ดนะครับเรื่องที่สองคือรับทราบการดำเนินโครงการเพิ่มช่องทางตลาดสินค้าพืชไร่นะครับเรื่องที่สามคือรับทราบแนวทางมาตรการในการขยายตลาดส่งออกสินค้ามันสำปะหลังและสุดท้ายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจคือการอนุมัติมาตรการ ปีหกเจ็ดหกแปดจำนวนสี่องค์การวงเงินรวมทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาทนะครับเพื่อช่วยเหลือประคองพี่น้องเกษตรกร มันสำปะหลังนะครับทั้งหมดสี่ด้านนะครับด้านแรกนะครับ ด้านแรกจะเป็นการโครงการชดเชยดอกเบี้ย ในการเก็บสต็อกประจำปี สองห้าหกเจ็ดถึงหกแปด นะครับ จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้เกิดการแข่งขันและดึงผลผลิตส่วนเกินออกจากตลาดในช่วงที่ผลผลิตออกมากนะครับ หัวข้อจุดประสงค์ข้อที่สองคือส่งเสริมการแข่งขันรับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรนะครับ เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยแก่ผู้เข้าร่วมโครงการในกรณีเก็บสต็อกปี หกเจ็ดทับหกแปด ในอัตราร้อยละสามต่อปีตามระยะเวลาเก็บสต็อกนะครับ ก็มูลค่ารวมของโครงการนี้ที่อนุมัติไปจาก กลุ่มเงินทั้งหมดทั้งสิ้นสามร้อยหกสิบแปดล้านก็คือสามร้อยล้านนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับโครงการที่สองคือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังนะครับ ก็เช่นกันนะครับจุดประสงค์หลักๆของโครงการก็คือการช่วยให้พี่น้องมีเงินหมุนนะครับเข้าไปในระบบนะครับเพื่อทำให้มันสำปะหลังออกมาสู่ตลาดได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ส่วนนี้ก็จะมีวงเงินรวมทั้งหมด สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาทนะครับก็ รัฐบาลก็จะช่วยรับดอกเบี้ย สามจุดห้า ต่อปีนะครับและก็ไม่เกิน สิบสอง เดือนนะครับส่วนสภาเกษตรกรหรือเกษตรกรทั่วไปก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ เงินทุนนะครับ การพัฒนาและการผลิตส่งเสริมนะครับก็คือในยอดวงเงินรวมที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทนะครับก็ใช้มาตรการดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ขั้นต่ำนะครับโดยธนาคารธกสนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับเช่นกันนะครับร้อยละสามต่อปีนะครับไม่เกินยี่สิบสี่เดือนนะครับและสุดท้ายนะครับโครงการที่อนุมัติคือองค์การสำหรับ ยกระดับศักยภาพการแปรรูปนะครับ จุดประสงค์นะครับเพื่อให้กลุ่มเกษตรสามารถแปรรูปมันสำปะหลังสดเป็นมันสำปะหลังเส้นได้นะครับเพื่อการประกอบการค้านะครับและก็เพื่อรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังนะครับ ก็ วิธีการคาดหวังนะครับก็คือจะสนับสนุนเงินนี้ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกองทุนหมู่บ้านนะครับที่มีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังไม่น้อยกว่าสิบห้าไร่นะครับเพื่อจัดซื้อเครื่องมันสำปะหลังขนาดเล็ก พร้อมเครื่องยนต์สำหรับการผลิตมันสำปะหลังและอุปกรณ์สำหรับตากมันเส้นนะครับ วงเงินสินเชื่อและเป้าหมายวางไว้ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบเครื่องนะครับและไม่เกินเครื่องละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็วงเงินรวมของโครงการนี้ก็อยู่ที่สิบล้านบาทนะครับรวมทั้งสี่โครงการรวมแล้วก็ตามที่แจ้งไปสามร้อยหกสิบเก้าล้านบาทนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง มาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังที่ครม.วันนี้ได้มีการอนุมัติและก็รับทราบขึ้นมาครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของการค้นหาก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีการประชุมในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งก่อนหน้านี้จะทราบความดีนะครับว่ามีบริษัท Total Energy ซึ่งเป็น ผู้ร่วมสำรวจ ในพื้นที่อ่าวไทยนะครับและก็ทราบความกันดีว่ามีสภาพปัญหาในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับได้พิจารณาเรื่องการโอนสัมปทานปิโตรเลียม นะครับในแปลงสำรวจในทะเลอ่าวไทยหมายเลข จี สิบสองทับสี่สิบแปด ในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับข้อสรุปอย่างนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งหมดสามบริษัทก็คือบริษัทปตท.สผ.อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับถืออยู่ประมาณ สี่สิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทยเอเนจี ยี่สิบสอง องจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริษัทโททาลเนี่ยนะครับก็ถืออยู่ทั้งหมด สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเนี่ยนะครับยังมีสัมปทานอยู่อีกประมาณสักสิบเอ็ดปีจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับก็จะหมดสัมปทานในอ่าวไทยนี้เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็หมายความว่าจะเหลืออีก สิบเอ็ด ปีนะครับ วันนี้มีการรายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับซึ่งอนุมัติตามที่กระทรวงพลังงานเสนอก็คือว่า บริษัท Total Energy อี พี Thailand เนี่ยนะครับเดิมถือหุ้นอยู่ร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม ก็ได้มีการโอนหุ้นให้กับบริษัทปตท.นะครับสผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดหมายความว่าวันนี้ ที่ประชุมรับทราบว่าตกลงแล้วการสำรวจปิโตรเลียมในอ่าวไทยเนี่ยนะครับก็จะถือหุ้นโดยปตท.สผ. ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง ความคล่องตัวนะครับก็จะส่งผลให้ปตท.สผ.เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการในการถือสิทธิประโยชน์และพันธะในสัมปทานนี้เพียงรายเดียวก็จะทำให้ผู้รับสัมปทานนี้เนี่ย มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการและการตัดสินใจถึงแนวทางในการพัฒนาแหล่งและการประกอบกิจการปิโตรเลียมในอ่าวไทยมากขึ้นนะครับทั้งนี้การดำเนินการโอนสัมปทานดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อค่าภาคหลวงที่ภาครัฐได้รับแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาในช่วง ห้าหก ปีมานี้ในอ่าวไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งพลังงานก๊าซธรรมชาติสำคัญครับทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ สิบสี่ ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามกลับเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านสื่อมวลชนครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวครับสวัสดีครับ